ตอนนี้เราจะไปที่วัดถ้ำผาแด่นนะคะ อยู่ที่จังหวัดสกลนคร วันนี้ก็เป็นวันหยุดยาวที่มีคนมาเยอะมาก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิวข้างบนกันนะคะ ไปกันเลย วันนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันหยุดยาวนะคะ คนก็จะมาเยอะหน่อย ก็ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมาลงทะเบียนนะคะ สแกนไทยชนะลงทะเบียนแล้วก็ต่อแถวแถวยาวมาก เพื่อที่จะรอขึ้นรถขึ้นไปที่อ่าถ้ำข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสองแถววนรับอย่างนี้ ไป ก็จะมีค่ารถนะคะ คนละ ยี่สิบบาทไปกลับนะคะ อืม คนเยอะมาก เยอะมากจริงๆ
หลังจากลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเดินไปต่อแถวค่ะ เพื่อที่จะขึ้นสองแถวขึ้นไปที่วัดด้านบนกันนะคะ คนเยอะมากๆค่ะ สองแถวก็จะวนรับนักท่องเที่ยวทั้งวันแบบนี้เลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันด้านบนนะคะ ถึงแล้วนะคะสวนป่าผาแด่นค่ะ นอกจากตอนเช้านี่มีงานกฐินนะคะทำให้คนหลั่งไหลมาที่นี่เป็นจำนวนมากในวันนี้เลยค่ะ จุดนี้ก็เป็นไฮไลท์ของวัดป่าผาแด่นด้วยนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปที่ตั้งอยู่ตรงหน้าผานะคะ พร้อมกับเศียรของพญานาคค่ะ ใครที่มาที่นี่ก็สามารถถ่ายรูปกับจุดนี้ได้นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นวิวของเมืองสกลนครค่ะ ถัดมานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นหินแกะสลักเป็นลวดลายของพญานาคนะคะ สวยงามมากค่ะ ซึ่งมองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นเศียรแล้วก็ลำตัวของพญานาคนะคะ เข้ากับ ป่าไม้แล้วก็บรรยากาศสวนหินของที่นี่มากค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเป็นเจดีย์ทองคำค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพระพุทธบาทนะคะ ท่านใดที่อยากขอพรนี่สามารถโยนเหรียญไปได้เลยค่ะ เดินต่อมานิดนึงก็จะเป็นสวนพฤกษศาสตร์นะคะ ซึ่งสวนป่าผาแด่นเนี่ยเด่นในเรื่องสวนพฤกษศาสตร์นะคะ เขียวขจีแล้วก็ชุ่มชื้นอุดมสมบูรณ์มากๆค่ะ ในสวนป่าพฤกษศาสตร์ก็จะมีน้ำตกเล็กๆนะคะ ให้บรรยากาศความชุ่มชื่นและอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบันไดสะพานไม้นะคะ ที่ทุกคนเนี่ยไม่พลาดที่จะมาถ่ายรูปตรงนี้เลยค่ะ ภายในสวนป่าก็ยังมีอุโบสถที่แกะสลักด้วยไม้นะคะ ในนี้จะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้เราได้มาสักการะด้วยค่ะ ใครที่อยากจะมาเที่ยววัดถ้ำผาแด่นนะคะ สามารถมาได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายมากๆค่ะ แถมที่วัดเนี่ยยังมีที่จอดรถมากมายเลยนะคะ สะดวกสุดๆไปเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ